สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยภาพรวมเป็นเดือนที่ยังอยู่ในช่วงที่ท่านนั้นดวงดีมีข่าวดีดีกว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาชัดเจนโดยเฉพาะด้านการงานค่อนข้างที่จะเด่น นะคะงานเด่นขึ้นราบรื่นขึ้นเป็นช่วงที่ท่านจะได้ ทำอะไรใหม่ๆหากที่ผ่านมานะคะท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ริเริ่มและลงมือทำค่ะงานให้โชคให้ลาภนะคะหากท่านใดที่กำลังตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ท่านก็มีโอกาสที่จะได้งานทำถ้าท่านไม่เลือกงานมากจนเกินไปทำอะไรกับใครแข่งขันอะไรกับใครท่านก็จะมีข่าวดีค่ะการเงินจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นคลี่คลายดีขึ้นนะคะมีข่าวดีและโชคลาภด้านการเงินเฉลียวฉลาด ไหวพริบดีไอเดียใหม่ๆจะเข้ามาบางอย่างไม่ได้คาดหวังกลับได้มามีเสน่ห์คนรักและเมตตาคนนิยมชมชอบแต่ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องที่จะเตือนให้ท่านต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไรก็ตามอย่าได้ประมาทเด็ดขาดให้มีสติละเอียดรอบคอบกับทุกๆเรื่องนะคะ เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านจะได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆหรือมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านได้รับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นซึ่งเป็นงานที่ท่านนั้นไม่เคยทำมาก่อนที่สำคัญเป็นช่วงที่ท่านจะต้องใช้ความอดทนในการทำงานสูงเพราะเป็นงานที่เข้ามามักจะเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการทำงานต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกตินะคะท่านใดที่ทำงานประจำในช่วง ระยะเวลานี้จะมีงานที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยงานเพิ่มขึ้นแต่เวลาในการทำงานลดน้อยลงมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาข้อดีก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้ความคิดของท่านลื่นไหลนะคะงานอะไรก็ตามที่เข้ามาต่อให้เป็นงานยากๆนะคะงานหินงานยากงานหินเข้ามาสุดท้ายแล้วท่านก็จะทำสำเร็จในที่สุดแต่ก็กว่าจะสำเร็จก็ทำเอาท่านนี้แทบจะ เรียกได้ว่าหืดขึ้นคอทำงานไปลุ้นไปกันเลยทีเดียวนะคะในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านคนมักจะนึกถึงค่ะท่านจะได้ทำงานแทนคนอื่นจะได้ช่วยเหลือคนอื่นหลายด้านให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ท่านจะดูยุ่งๆคนเข้ามาหาค่อนข้างบ่อยและเข้ามาหาใน ทุกรูปแบบทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเป็นช่วงที่ท่านนั้น งานดีขึ้น การทำงาน และการติดต่อสื่อสาร ราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้น ถ้าจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มหากทำมาค้าขายนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เหมาะแก่การจัดโปรโมชั่นกระตุ้นยอดขายค่ะ อย่าอยู่นิ่งๆ อย่าขายแบบเดิมๆนะคะ เพราะว่านอกจากการที่ท่านกระตุ้นยอดขายแล้ว ท่านจะขายได้เพิ่มขึ้น ท่านก็ยังจะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ที่สำคัญลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมาด้วยค่ะ ได้กำไรมากกว่าปกติ มีดวงได้ออเดอร์พิเศษ ท่านจะได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ จะมีการเดินทางเป็นระยะระยะที่สำคัญเดินทางแล้วดีด้วย มีโชคมีลาภ คำพูดคำจาดูน่าเชื่อถือนะคะ ดูหนักแน่นน่าเชื่อถือ ท่านจะ ท่านจะมีข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ปากให้โชคให้ลาภ การงานท่านถือว่ารับมือได้ดีพอสมควร ผลงานออกมาดีเป็นที่น่าพอใจ ผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชม ทุกๆปัญหาที่เข้ามาท่านก็จะแก้ไขได้ แต่ว่าอยากจะขอเตือนเรื่องคนรอบข้าง ในช่วงระยะเวลานี้อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป อย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไป โดยเฉพาะศัตรูในที่ทำงาน อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย ให้ท่านระมัดระวังคนกลั่นแกล้งรังแก มีคนแอบแทงข้างหลัง มีคนนินทาลับหลัง ระวังนะคะ ท่านไม่ได้ทำ เขาจะใส่ร้ายใส่ความหาว่าท่านทำ ระวังถูกหลอกถูกโกงด้วย ให้ท่านระมัดระวังคนให้มากๆ อย่าใจอ่อนขี้สงสาร อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย ท่านจะได้ไม่เดือดร้อนนะคะ ต่อมาในช่วงระยะเวลานี้ จะตัดสินใจอะไรก็ตามคิดให้ละเอียดรอบคอบ อย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไป ขอเพียงท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนนะคะ จะไม่มีอะไรมาทำร้ายท่านได้ งานก็เอาอยู่ แต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่โดยรวมแล้วงานดีขึ้นนะคะ ราบรื่นขึ้นด้วย อะไรที่เคยยากๆ ก็จะง่ายขึ้น มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีเรื่องเฮงๆเกี่ยวกับการเงินค่ะ ค้าขายขายดีนะคะ มีผลกำไรเพิ่มขึ้น ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด เป็นช่วงเดือนที่ท่านจะต้องออกพบปะลูกค้านัดเจอลูกค้า โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเซลล์นะคะ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนในช่วงระยะเวลานี้ บอกเลยว่ารายรับเข้ามาดี แต่ท่านจะต้องอาพูดเยอะๆนะคะ พูดในสิ่งดีๆนะ รับรองว่าจะประสบความสำเร็จ บางอย่างอาจจะเหนื่อยหน่อย กว่าจะพูดคุยสำเร็จ แต่ก็ถือว่าสำเร็จในที่สุดนะคะ ช่วงนี้ท่านนั้นปากมีเสน่ห์ค่ะ มีดวงได้เงินจากการพูดคุย ผลประโยชน์ไกลเกลี่ยนะคะ มีคนช่วยเหลือท่านด้านการเงินด้วย ท่านใดที่การเงินติดติดขัดขัดในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมารายจ่ายมากกว่ารายรับ ช่วงนี้ดีขึ้นค่ะ หมุนเงินได้คล่องขึ้น สำหรับท่านใดที่มีภาระหนี้สินต่างๆนะคะ ท่านจะจัดการกับภาระหนี้สินต่างๆได้ มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่ที่ท่านอยากได้ หากการเงินของท่านนั้นติดขัดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆ ท่านก็จะมีทางแก้ทางออกเสมอค่ะ ฟังรายรับไปแล้วทีนี้ก็มาฟังรายจ่ายของท่านกันบ้างนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานคู่ครองคนรักของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ท่านจะหมดเงินไปกับการพบปะผู้คนและออกงานสังคมเพิ่มมากขึ้น ค่าใช้จ่ายในการเดินทางจะเพิ่มสูงขึ้น ที่สำคัญจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับงานนะคะ บางท่านก็อาจจะนำเงินไปลงทุนต่อยอด หรือบางท่านก็นำเงินไปซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติม ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ ตัวท่านเองก็จะเพิ่มขึ้น มีรายจ่ายแบบ เร่งด่วนเข้ามา ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้า มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ จะมีเหตุการณ์ในท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะ รายจ่ายยังคงรั่วไหลอยู่นะคะ ฉะนั้นอย่าได้ประมาทในการใช้จ่ายคิดสักนิดก่อนที่ท่านจะซื้ออะไรสักอย่าง บางอย่างที่ไม่จำเป็นก็รอไปก่อน เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายของท่านจะมีเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อย และมักจะเป็นรายจ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้น ขอเตือนอีกสักนิดนึงเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้หากท่านจะนำเงินไปลงทุนอะไรก็ตาม ถ้าไม่มีความรู้ อย่าเพิ่งลงทุน ห้ามลงทุนเด็ดขาด ต่อมาถ้ามีใครบางคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ให้ท่านคิด ก่อนที่ท่านจะช่วยเหลือ อย่าใจอ่อนขี้สงสาร เพราะท่านจะลำบากซะเอง ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงนะคะ มีคนจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบท่านด้วยเรื่องเงินเงินทองทอง ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนเป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสาร คนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือในช่วงระยะเวลานี้ บางครั้งเขาก็ไม่ได้ มีความชื่นชมในตัวท่านหรอก แต่เขาจะมาหาผลประโยชน์จากตัวท่านนะคะ ฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังคนให้มากๆ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ นะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ให้ท่านลงมือทำเอง จะเกิดความสำเร็จ ให้คนอื่นทำแทนไม่ดี คำพูดของท่านก็จะต้องพูดให้ละเอียดชัดเจนนะคะ คำพูดคำจาจะต้องมีความชัดเจน เพื่อป้องกันคนเข้าใจผิดในคำพูด ระวังท่านเข้า ท่านพูดอีกอย่าง เขาจะเข้าใจอีกอย่าง ระวังท่านสั่งอีกอย่าง เขาจะทำอีกอย่าง ข้อนี้ถือว่าโอกาสสูงมากที่จะเกิดขึ้นได้ ถ้าท่านไม่ระมัดระวังนะคะ โดยภาพรวมการเงินของท่านถือว่ามีให้ใช้จ่ายหมุนเงินได้ จะไม่มีคำว่าอับจนหนทางเรื่องเงินเงินทองทอง ขอเพียงอย่างเดียวให้ท่านมีสติให้มากๆสำหรับการใช้จ่าย เป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีเข้ามาภายในครอบครัวนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดในช่วงระยะเวลานี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ที่นี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจหรือไม่เท่านั้นเอง แต่หากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย ยังไงก็ขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว ชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ดีค่ะ รักใคร่กันมากขึ้น เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี ไม่ค่อยมีเรื่องงอนกันบ่อย เหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคโลงศพ บริจาคผ้าห่อศพ ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลนะคะ หากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟ และอย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งค่ะ ชีวิตของท่านจะได้สว่างไสวนะคะ จะได้ ไม่อับจนหนทางนั่นเองนะคะ ค่ะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดระหว่างสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มา ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นค่ะ ลงมือทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดระหว่างสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มา ซึ่งสิ่งสิ่งนั้น ลงมือทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำ สวัสดีค่ะ